นี่ครับสวัสดีตอนเช้านะครับทุกท่านครับผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับก็ติดตามผมที่ช่อง YouTube ได้นะครับตอนนี้ผมกำลังมาหารายการที่วัดว่านแงนนครเมืองเชียงตุงนะครับนี่กำกำลังจะสร้างโรงเรียนใหม่มานะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับตอนนี้ก็ผมกำลังมาถวายอาหารเท่งแห่งคนที่มาลงแรงงานที่นี่นะครับก็ไปดูติดตามที่จะสร้างโรงเรียนกันนะครับนี่ครับก็คนชาวบ้านมารวมตัวกันที่จะสร้างโรงเรียนแห่งที่ว่าเขาเรียกว่า Green School นะครับก็โรงเรียนรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับนี่ครับตามนะครับในก็วันนี้ก็มีเมนูพิเศษที่อาหารเท่งเธอกำลังจะถวายนะครับผมนี่กำลังจะสร้างนะครับผมนี่ครับทางหน้านี่ครับจะเป็นในป่านะครับโรงเรียนสร้างในป่าที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผมธรรมชาติล้วนๆนะครับดูนะครับผมเปียกกันตอนเช้านะครับนี่ครับเรากำลังจะสร้างกันอีกไม่นานนะครับโรงเรียนจะเปิดนะครับอีกประมาณสี่เดือนนะครับข้างหน้านะครับนี่ครับโรงเรียนกำลังจะสร้างกำลังพระเขาจะมาทำนี่ครับ
เขาไปสอนให้เขาเตี้ยไปสิบสองปีสิบสองปีพวกเขาพวกเขาไปเฮ็ดได้ง่ายนะก็เอาตั้ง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 สอนมา
<laughs> อยากอยากอยากนี่ครับกำลังจะปักเสาแล้วก็จะสร้างแล้วนะครับผมนี่ครับ <laughs>
คนคนโน้นอะไรเอามาวะคนเรามากะ
อ๋อเออเขาขีดเอาเอง
เออ ไว้ไว้ได้หน่อย
นี่ครับชาวบ้านมารวมตัวกันทำอาหารเพื่อจะถวายตอนเที่ยงนะครับ ขอดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างวันนี้ครับ
มันใจของใครรับการฟรีเหมือนกันเออ
มันจ้างอยู่ตั้งเดิมเนาะ
ก็เลยว่าว่า
เอออาคาดีๆเนี่ยขาย
เออเฮ็ดทางแกไม่แหละ
<laughs>
ถามเป็นหน้าในสิมาซอยมึงเจอ
ขายคนพวกผมได้ฟังไหม
ไม่ห้องอยู่เนี่ยมาคนนั่นอีซ้อนไม่ห้องอยู่ก็ไม่เท้าเขาอยู่ก็ไม่เท้ากับเฮ็ดก็ไม่เท้าอยู่เพื่อนนี่มันเข้มเป็นการเพื่อนมันเป็นเนี่ยว่ะ
เขาเฮ็ดการอะไร
เรียมาเรียมาก็นี่กายที่ก็มันจีมาก็เลยก็เลยกัดเรามันเจ้ามันจ้าเนี่ย
อ่า
ว่าหาน้อยแต่ย่อ
นี่ครับที่คือที่โคแห่งวัดงานของเรานะครับ ก็มารวมตัวทำอาหารนะครับนี่ก็ขอตัวไปทำที่ไม้ที่เอาลงมานะครับผม เราประกาศได้มันละเกียงแล้วแน่นอน
โจบะโจบะโจบะนี่
อ่าเขาเลย นี่คือเข้านะกำลังจะไปแจกเข้า
เอาไว้ในเรือนน่ะเนี่ยเอาไว้ในจ้องอ่ะ มือ ช่วยช่วยเอาหน่อย
ตั้งในเมียงแน่ อันไหนหมาลูกจีนนะกะ
ก็แบบซื้อหมูนะ
อันนี้นะมันทอดขายอันนี้ดีแน่ๆปล่อยหิงสามหิงกันได้
ใส่แล้วเนี่ย
จังนั้นเนี่ย คุณถ่ายสาวนะ นี่ครับน้องหอมนะครับคนทอด <laughs> กินไก่ทอดเนี่ยนะ ได้นำรู้เนี่ยนอถุงมาเนาะเนาะ
ในผมเนี่ยแน่ๆเอาเชียงเดินในสมุด
อ๋อ ไอ้หอมเนี่ยเฮ็ดที่ในข่าวอะไรนำเนื้อนั่นกันอีก
เขาไม่ใส่ที่ไหนหรอไม่ใส่
ไอ้สุกเก็บหอยมาเลย
เก็บที่ไหน
เก็บหอยมาก็ยีดใส่อันข้าวเปียงข้าวคูน่ะอะไร นี่ครับนี่คือแป้งเอ็นไก่ทอดนะครับแล้วมีเด็กๆมารอทานเยอะมากครับผม
ตาย ชอหาก็ถ่ายไป
<laughs>
เออ ไอ้เลย เอา ถามก็ไม่เลย เออนี่หรอ
สวัสดีครับ
เว้ยนายฮอน
ใส่ให้แล้ว
เท่ไอ้
ชื่อ กองนี่
ได้จำหอมเข้ามาแน่
กัน ว่างจะมันดิ้ว
อ่าฉันมาตอนนี้
นี่ครับเราคนชาวบ้านวันยันเดี๋ยวกันนะครับก็ต้องช่วยกันทุกอย่างนะครับผม ก็บรรยากาศตอนเช้านี่ก็จะจัดอาหารเที่ยงที่เราจะไปไปทาน ที่คนมาสร้างโรงเรียนนะครับ นี่ก็คือแกงผักกาดแห่งว่านเงียนของเรานะครับ นี่ผมไป
กามาก็ต้องหัวมา
นี่ครับสถานที่จะสร้างโรงเรียนจะเป็นนี่ครับยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็ดู หนุ่มๆว่านแงนแล้วก็สาวข้างดีว่านแงนมาช่วยกันนะครับ
เนาะไม่อันเตียนไก่ไว้จำที่นั่นดีโซ่ไว้เถียว
เอาทีเอาพี่พี่ลำบีพี่ลำบีพี่ลำบีมาครับเนี่ย
จะปูนะ
พูดนะ นี่ครับก็จะมีลาบไทยใหญ่นะนะครับสดๆนะครับ นี่จิ้มด้วยสุกว่า ดูทำลาบไว้พระเอกฝีมือมาแน่ฝีมือมา ฝีมือพี่เสียฝีมือมาแน่ อ่า ฝีมือเราเพิ่มนะครับนี่ครับฝีมือพระเอกวันนี้นะครับ
ไม่รอ
นี่ครับลาบ สดๆ
อ่อนขวัญเลยหรอ
เนื้อไข่นิดครับ
แน่แน่ก็ นะ
อ๋อนี่ด้วยเนาะ
โอ้
อันฮาวฮาวะเนี่ย
ล้ำใช่ ล้ำเตี้ยเลย
อร่อยเนี่ย
ล้ำล้ำมวนมวนนั่นน่ะ
<laughs>
ล้ำที่สุดในโลกอ่ะ
อ่าแล้วเหรอ แล้วลูกอ่ะ จุนะน้ำลายปุ่นไหลเอาเนี่ย <laughs> หาย นี่ครับฝีมือหนุ่มหล่อวันงานทำลาบ ลาบหมูเนี่ย
ไปเอาเอาเก่านิ้วเตียงมาพอโง่
<laughs> นี่เออเนี่ยวิโอก็มีเออว่าซิงว่าเมียมาพิยาก็มีเออ
ไหน
มีเออเพราะว่าเขาก็เดินกับซิงไงเขาจอกมาขึ้นเนี่ยเออ
เดี๋ยวพูด
ไอเหลือในว่ากล้าหรอวะเนี่ย
แต่
อ่าขาดใน
โลที่ไหนบ้านเนี่ย
คนใจเนี่ยมันก็
แต่
อ่ามันคิดไปก็ตื้มก็ได้
เดี๋ยวนะ เอาเข้าไปเลย
มันก็กินน่ะ
เออจิ้มด้วย
อยู่โคนี่กัน
นะ ในปกโคตะกินเนี่ยสลา
ใช่ ใช่ใช่
ลาบอร่อยโอ้กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เป็นพูดนะ
โอ้จัดไป
ลาพวกลาพวก
อันนี้นี่อันสุก
แล้วน่ะ
อ๋อโลฝีมือหนุ่มหล่อวันงานเนี่ยสุดยอดเลย ก็ลำวงมาหายยังเลยนะ
ก็มีแต่ลังเงินนั่นนั่นรู้แต่ลังข้าวเนาะนั่นไก่ยึด นั่นน่ะกับมุ่งอะไรน่ะ
นั่นก็แล้วแต่ก็เออยึดถึงไว้ผู้นาย
น้องก็มีอะไรเนาะ
น้องเอายึดเอากูแล้วแหละมาป้องกันก็บ้าง
ลงมุ่นยัง
มา อยู่นั่นก็อะไรก็เป็นมันลักกันนะ
ได้เออ
ฮะ คำหล่อเพื่อนเม็ดพักเกี่ยวเตือ
อ่ะพักไปก็ใส่อ่ะ
เออเออ ใช่
ใส่เออ
ใส่เออกะตักซ้อมาไอ้นี่โอ้ ตักซ้อ
เนื้อใส่อ่ะใส่อ่ะ
ใส่น้ำซุปจะมาใส่อะไรไหมนะ
เนื้อ
ใส่อะไรก็มีว่าบนมาต่างประกาศติ๊ก
เออ
ก็เหมือนนี่ก็อยู่
เราเรา
เอาเลยครับลองชิมดูนะครับชิมดูไหม
อืม
อ๋อรสชาติเป็นไงครับผมไหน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  เอามือสดๆนี่นะ โอ้นี่ครับ ลาบหนุ่มลอยมันยันผมขอชิมนะครับผมนี่ครับเอาดูดู
อืมอร่อย อืม อร่อย
เอา พริกพริกเอาต้องจับเอาพักนี่อีกหนึ่งว่ะ อืมต้องกินผักอย่างเนี้ย
มันยังไอ้เกลือ
มานิดหน่อยเลย
อืมอร่อยขาไก่ขึ้นมา
มาเลยนู้น
ดูขาไก่มาเลย
มันได้ขันไก่
หมื่นสองหมื่นในห้าเองว่างอ่ะ
สองเหงและห้าหมื่น นั่งก็
ส่วน
ในเป้า
ป้าเนาะ สองหมื่นห้าเองก็ได้
อร่อยมากครับ
อืมเหลือ
มั้ง
อร่อยสุดยอดเลย
อร่อย
我是在这里讲，想这行啊，มันคุยอ่ะ
อืม
อ๋อ
เป้อะ เอาทุกสั่งปอมเลยรอนเสือกาเลี้ยงกาไล่
ก็คือ
วันในเวียงเออ
อืมเอาเอาไก่มันเป็น
สองหมื่นเอ็ดได้สามแสนนะ
อร่อยหวาน
ผ้าเป้เหรอ
ไปภาพเป้อะ
อืม
เอามันรอนเสือไงถามเสือล่าเสือนี่เนาะ
ก็คืออ่ะ หลาย
คือโคนมัน
ยอกอ่ะ
อร่อยมากครับผมนี่ครับลาบสดๆแห่ง
ว่า
หนุ่มโดบ้านยันคำนะครับ ปึ้งมากครับ เผ็ดมากครับผมครับชิมมาเลยครับ แซ่บแซ่บ ให้ก็ขออนุญาตปิดคลิปนี้แป๊บนึงครับผม อย่างนั้นนั่น
โอ้ได้นมอยากตู้ปีเสียงกันน้องกันมาลูอ่ะ
อ๋อ ก็ปังตุมีเสียงมาซุกซ้อมมาเจ้ามีมา อยู่อยู่มั้งเนี่ย
มีไหนอ่ะ มีอยู่กาอยู่เปิ้น
อะไรถามด้วยตุบีเอาอยู่
ฮะ
ปีผักมากะปันมาในก็แหละ
กับกับปังตุบีตุบีน้องมาซุกซ้อมจอมคุยเถามด้วยเขาตุปียมอยู่
อายุเออลูกขังมาอะไร
อยู่ว่าลูกเขาตัดน้ำส้มมาเนาะ
ตุปีอยู่อ่ะ ตุปีเขาอยู่อ่ะตุปีวันน้องอ่ะ เขากลับมาห้องมาซุกซ้อมเลยเท่านั้น จะกลับมาเอาป้ามาละ
โหสิบคำก็ไปล่ะ
เมื่อเมื่อกลับห้อง กลับมาป้ามาเร็วเดียว
มันโทรหวังอ่ะ
เฮ้ยกุยซ่าก็กับบวกเป็นไกเออกะละกะห้ามแล้ว
แต่ของการมาของการมี
กลางมากะ
ยะอะไรก็จุดไฟนะครับนี่กำลังจะสร้างที่โรงเรียนจะขุด นะครับเดี๋ยวก็จะทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับผม นี่ครับเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ก็รวมตัวทั้งหมดนะครับ นี่คือสาวห้างดีอย่างว่านบ้านน้องนะครับผม ก้อนเคย <laughs> มีอะไร จุดกับจุดมา ละพา อ่าก็ว่าเนี่ย ครับขอดูใกล้ๆนะครับผม ที่สถานที่จะสร้างโรงเรียนที่นี่นะครับ เดี๋ยวก็ตอนเที่ยงเราจะมีอาหารแล้วก็ จะมีถวายน้ำส้มอีกนะครับผม
มันเดินตาม
<laughs>
นั่น
น้ำดวงเขานี่คนในหญิงคนเดียว น้ำดวงนะ น้ำดวง อ๋อมันมีของใจของใจนั่นน่ะ ได้อยู่วัด ได้อยู่นั่น
เออกินยากินหากัน
นี่ครับเต็มที่นะครับผมนี่ครับสถานที่ทำในป่าแห่ง ที่จะมาจ้อนหญ้านี่ครับผม อ๋ออีตานแก้วแก้วแก้วเห็นครับ โอ้มีสาวมาลายกันนั่นแหละ ไอ้นั่น เอ้ <laughs> เอาเอาเด็กสาวทางนี้นะ <laughs> เฮ้ยยุ่มพองอ่ะยุ่มพอง <laughs> อ๋อไอ้บ่าววันน้องไอ้ตี้ไอ้นาแล้วเนี่ยดูดูน้ำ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 
เอ้าน้ำขอ
นี่ก็ต้องช่วยกันต้องรวมพลังกันนะครับ นะครับบางคนก็ช่วยเอาไฟจุดนะครับแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็เอาไฟเผานะครับผม พัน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 เออรีดกิ่ง นี่ครับสาวเขินมากครับผมเดี๋ยวไปถ่ายคนเท่าก่อน เดี๋ยวด้านหน้านี่นางเอกมั้ง นี่เป็นนางเอกมั้ง
ฮัลโหลกันกัน
แม่มา นี่ครับพระเอกหนุ่มหล่อบ้านแงนะครับกำลังช่วยกันนะครับผม ไปเดินจุดไฟ สวัสดีครับผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับก็มีหนุ่มหล่อวันแงนะครับชื่ออะไรครับผม ไอ้เหลือ
ไอ้เรือ
อ่านี่ครับเอ็นไก่ทอดแห่งฝีมือสาวห้างดีแห่งวันแงนยิงหอมน้องคำพอง
มีอะไร
ยิงวะเนี่ย
ย่าจะซื้อข้าวมุนข้าวป้องมั้ยเหรอ
หอมแรง ผมซื้อมาน้ำส้ม
มา
แล้วอะ
หมื่นหมื่นละ ห้าใบแปดปากนั่นก่อน
ใจนะสุมามันเป็นกัดอันกองน้ำส้มนั่นแกโลนั่นหมื่นสองก็คือแค่นั้นเมื่อปีสายลมเขาซื้อมานั่น
ใจ อะ
ข้าที่โทรถามเจ้าเมื่อกี้
เอออันเป็นกองอ่อนนั่นนะ
ปัว
ของเขานี่เขาแจกก็กองก็กองก็กอง
อ๋ออันนั้นมันเป็นเตือกกันไม่มีมีสักสี่
เอากันเลย
ได้น่ะ
ขวดอ่ะเอาโทษ
ปัวยาวะ
สิบสองสิบสองขวดแล้วถ้าสี่ขวดอ่ะเตือกอ่ะ
นู้อันหกอันนี้เขาฟัง
เอาป้านมา
ก็ไม่ได้ถ่ายได้แน่เลยเป็นเฮ็ดออกกำลังกายกำลังนะสาววันงานเฮ็ดเอ็นไก่ทอดนี่แหละบอกว่า
แล้วมากินเนื้อจำหวาน
หวานเกินหรอจนตับนี่
อ๋อชิมดูชิมดูเป็นไงรสชาติ
จาง
นี่กับเป็นกับพริกแล้วอันนี้ก็มันใส่เกลือน้ำๆอืม
เป็นเป็นโหลกินจ้ำกันมา
เป็นหนูกราบชั่วไหมนี่ครับ
กลับกันไป
อันนี้มันซิมตั้งมันเดียว
ใจอ่ะก็มาหากินหยาบนาย
กวนกวนมันน้ำจิ้มแล้วนะ
หากิน เกาเฮ็ดเดี๋ยวมือไกเกาเฮ็ดมาจิ้มมันเนี่ย
กวนเฮ็ดน้ำจิ้มน่ะ
ใจอ่ะก็ต้องจิ้มก็ถ่ายน้ำลายบนไหลเนี่ย
เออเจ๊เออ
ไอ้เจ้านั่นไง
ถ่ายกับถ่ายบ้านน้ำลายเพราะไหลได้สองสามป้อนนะไอ้
มีกันเนี่ยบ่อันเนี่ย
อ่าลุลุลุ จิ้มปัวไอ้ก็เอ็นก็เอ็นก็เราแบบไปกินมากินเอ็นว่ามันอะไรกินเนี่ย
ว่ามึงจำตั้ง เออเหมือนว่ากินน้องปลานั่นน่ะ
บ่บ่
ไม่ถูกมาทางนั้น
จีก็บ่จีก็บ่
นี่ครับน้องหอมนะครับหน้าแรงมากครับ
เด้เด้ เด้น้อยนางเจ้า
ไผมาคำหมกอีน้อยนั่งเหรอ น้องแป้งนี่มาเหมือนขมุนที่ซื้อมาเหมือนโทรหามันเหรอ
อืม
น้องแป้ง
ให้ยีบุญกาวในมือมันทั่ว
น้องแป้งน้องแป้ง
อยู่มาเขาเออ
เอาละอายุมาเอาเอาข้อมูลดีน้องแป้งมา
เขาลวกน้ำก่อนเนาะอีพ่องซอยอี
มัน
ใช่อีจำลึก
อ่ะลู
มันเคยเขามาเนี่ยเขาขึ้นโลกกันโอ้
เขาส่งก็เอามาก็เลยย่างเออก็ก็ตึกก็ตึกเขา
เขาอันสมอ่ะ
เหมือนจ้างเหมือนจ้างทำดูนะ มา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 สามตึกแล้วก็น้ำมันหนึ่งตึกหนึ่งอ่ะ
ว่ามันก็กำลัง
มันจ้างมา
มาจ้างมันตัน
อ่ะลู
แต่เขามีเตีย
จ้างไหน
จ้างน้องพามเหรอ
การในกากาปิลา
อืม
เขาว่าเขาดู
มีกุยซาป้าเลยจะจะคู่ไอ้นี่กันแน่กำมตุปีนี้ว่าน้องก็มตันอ้ามันได้ป้างก็เลยก็มตันในเชิงว่า
ทางเขาขึ้นอะไรอย่างอืม
หนุ่มแก้วอ่ะ อ่ะเขาใครมาจิ้มเอ็นไก่แน่ว่ะก็เริ่มก็เลยก็ <laughs> อยากเข้านะ อ่าเหรอ ต้องรวมตัวกันทำงานนะครับ แบกไม้นะครับผม <laughs> อ่าแล้วลูก อ่าตุ้ยตุ้ยตุ้ย อืมอืมอืมกายกันนะ เนี่ยสาวมาช่วยกันหน่อยนะ คือเป็นพระเอกนะ ไง <laughs> เพื่อไปกับแก้มั้ง <laughs> นี่ครับที่สถานที่จะสร้างโรงเรียนต้องเป็นอย่างนี้ผม อ๋อเดี๋ยวถมดินเปี้ยงกันนะเอาผังเสากันนี่กันนี่นะเนาะ สวยๆเอาเดี๋ยว กวนปวกก็เลย เอาเอาเดี๋ยวคือตัวได้ปั๊บ เอาเดี๋ยวตัวตั้ง <laughs>